สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องพะพลอยน้อยนะคะปนีมาเบิ่งบรรยากาศถ่าย MV ของพวัดนะคะ ทั้งเถาทั้งวอสดใสนะคะมาเบิ่งที่เป็นจังได โอ้ย จบเจือนให้เด้อพระเอก
สองครับยาง
นี่เหรอ จังได
เดี๋ยวเวลาตั้งแต่ตั้งแต่มันกัดเราดีดีงั้นเจะคลองนั่นเงี้ยวใส่ส่งใส่
คือ
เรากัดไว้ก่อนฮะ เมื่อไรเด้
เอามาเลย
อันครอบครัวนี้กัดกันเองเลย
เออ
โอ้ยอีทึมมันก็เลิศแท้
ใส่ผู้ใดหันนะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวนะชมพู่เขียว ใครนะ
ไอ้ไอ้ถอยหลังเอฟตาได้สุดดีด้าเอาไปทีม
เห็นเห็นเองกับพี่บ้านแล้วค่อยแข็งว่ะ ฟองมันอ่ะ
นี่อันนั้นบอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ฟองมันรู้แหละข้าวท่า เออ
ใช้แล้วเขา
เออ
อาจจะวันนี้
สี่คนมาถ่ายตรงนี้แล้วสี่คนมาถ่ายตรงนี้ นี่ตรงนี้นี่ มาถ่ายสี่คนเลยเมื่อกี้ถ่าย
ไปมาถ่าย
เอาตรงนั้นก็ได้
เดี๋ยวมา
เอาตรงนั้นเลย
มากล้องใหญ่
เอาเอางั้นแหละ
อุ้ยหอนเถอะวะอุ้ยร้อน
เอามองกล้อง
สองสองหนึ่ง action.
เดี๋ยวจะจะมันยังกัน โอ้หมักเด้จุดเขียวนี่ ต้นน้ำต้นน้ำสักช็อตสิสักช็อตสิ สักช็อตสิเออ
น้องเบียร์จ้า
เออ
เบียร์อยู่ใส่
โอ้ยหมักเลย มีอากาศกาสี ลมห่อนเลยนะคะโอ้ยห่อนแฮง โจดสุดเนี่ย
น้ำเพชร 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 ค่อยแข็ง
ค่อยมาใส่น่ะ
เออ เป็นค่อยไป
เขาเห็นเขาเหรอเขาเขายั่ว
เขายั่วเขายั่วเขาแหม
ยั่วสวัสด
ไอ้พี่มันของข้างในอยู่นี่
เออ
ยั่วสวัสดมาก
เอาใหม่จะบอกแข็งแข็งโหชีวิต
ร้อนร้อนร้อน
มันลมนะแต่ว่าไม่เป็นลมร้อน
ลมร้อน
ไปนั่งอยู่กัน
ท้ายทั่วเลย
เอาเฮ็ดดี
กินแม่ค่ะ
โอ๊ย
ไม่ยังล่ะ
ใช่ค่อยแข็ง
กินป๊อปได้จะกินทอดต้ม
ถ่ายติ๊กต็อกถ่ายไปเดี๋ยวนี้
เอา
กระติกน้ำที่เขา
ไปเลยเอามาสิเมาไผ่นั่น
ที่เขาเป็นสปอนเซอร์เพราะว่ามันเขียน
โอ้ยตาหัวเอ้ยมันขอเอาอะไร
ยัง
เรากล่าว
ใส่เถอะแม่ จะได้ขาไม่ไหม้
เนาะ
ใส่ตรงมัน
ทาทาครีมทาผิวนะคะ คุณไหม้นั่นน่ะนะตามโตน้ำหยังนะทาตาตามตัวนะมันจะไหม้
ทีมทีมจะจกฉัน
เสี่ยวมาก
เขาแบบพี่ไส้อย่างเงี้ย
แมนบอกสิว่าแมนบอก
เป็นสีอะไรเนี่ย
มันออกเนื้อเนื้อมันมันมีสีเดียวอ่ะ
บางไหมอ่ะ
ใช่
ที่รักคือว่ามีคนขาวอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวนะไม่ยังนะ
พ่อเดินบอ
เอาไหม
พ่อเดินบอ
พ่อเสร็จยังแล้วถ่ายรูปหน่อยพ่อ
โอ้ย
ไปเดียวไปเดียวไปเดียวตรงนั้นแหละ
เล่นเกมค่อยสิแข็งแล้วเร็ว
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้น
เล่เล่มาถ่ายไปเล่
พ่อถอยหลังอีกพ่อถอยหลังอีก
โอ้
เอาละ
เราไม่ได้ว่าเราว่าผู้ชายแข็ง
การการใช้ท้องแล้ว
เข้าไปห้องแป๊บเดียว
หนึ่งสองสามแป๊บนึงนะพ่อ
เข้าไปห้องแป๊บเดียวผู้ชายท้องเลย
ตกตะลึงการชัยแต่งหญิงแล้ว
เอาครึ่งตัวครึ่งตัวพ่อเปลี่ยนท่าเลย
แทบช็อก
โอเค
ตัดสินใจแต่งหญิงถาวร
มาไม่รู้ขออีกแล้วขออีกแล้ว
ตัดสินใจแต่งหญิงถาวร
หน้าเทา
ขอบอสโจลำเป็นอะไรลำเป็นอาชีพ
เอาละแม่ โอ๊ยพอสงสารเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาสิบได้เมียนะ เปิดนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอคำสั่งนี่
เออ
สปีดครับสามสองหนึ่ง action
เปิดมาค่ะ
เอามันยังหมดได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันยัง
มากเลยนะเสียมาก
มันยัง
ลูกปากมาเล่นไปเลย
ไอ้ละ
แต่หยาดว่าโอเคเล่มึงได้ มึงได้บริบทชุดอะไรแล้วเรียบร้อยแล้วโอเคค่ะไป ไปเจอใส่ชุดนี้พี่การ
แต่แต่ว่ารองเท้าไม่ใส่นะ
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ประมาณทุ่มหนึ่งเจอกันค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาเดี๋ยวผมขอภาพรวมอีกทีนึงครับทั้งหมด
กว้างใส่อีกบ่นี่
กว้างใส่ใส่ใส่
มันเป็นลมก็ขายก่อนนะคะ
อ่ะทุกคนออกค่ะ
มันใส่บ่ไหนได้ปะ
พี่บอกว่าได้พี่พี่บอกให้เปิดเปิดไฟของ
โอ้ยนี่หม้ออะไรวัดไอ้วัดนี่ยืนท้ายน้ำมันนั่นน้ำซีใบเท้าเลยนี่ยืนน้ำซีกุมารนั่นนี่
สาวสาวไทยกับพี่วันนะ
สาวๆถ่ายรูปหน่อยค่ะ
สี่กุมาร
ซีกุมารเนอะ
ยืนยืน
ยืนเลยวะ
ใช่แน่นี่ผู้ชายใส่เกลือให้นี่แอดเนียน
ถ่ายหน่อยผู้ชายของ
มาค่ะกล้องค่ะ
โอเคครับสามสองหนึ่งสามสอง
เออ
ส่งมาให้หน่อยนะ
หัวเราะ
ให้จบหนักจัง
สามสองหนึ่ง
อ่ะแป๊บนึง
เบสเบสปาลาเซียเดี๋ยวขาฉันแน่บอกกระเทยหน่อย
ทุกคนมองไปที่พี่วันนะสามสองหนึ่ง
เดินออกมาปิดประตูแล้วก็
เฮ็ดดี
โอเค
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้
ต้นน้ำต้นน้ำขึ้นไปตาซังเลย
มองกล้องเหมือนเดิมหนึ่งสองสามเอาเปลี่ยนท่าเลยตามสบายเลยหนึ่งสองสาม
เออ
มองมองวัดแล้วจะแบบว่า มองวัดแบบแบบแบบมองจิกๆเลยอ่ะวัดจิกเลยหนึ่งสองสามจิกเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออ
เออเออเออ
โอเคเอาฟรีสไตล์หนึ่งสองสามไปเลยหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าเลยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เอออ่ะ
โอเค
หนึ่งสองสาม
มันไงโอเคจ้าคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาพอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆค่ะว่าเราจะเป็นไปมาเป็นไปเป็นมายังไงนะคะ เอ็ม วี นี้ทั้งเขาทั้งหมดสนใจฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อปล่อยวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ เพลงพ่อวัดศิวดลขอบคุณค่ะ